A few moments later.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะเปิดกาชาเกม Blue Archive นะครับที่น้องโคฮารุ rerun นะครับก็ทำให้ผมอยากเปิดขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนบอกว่า must have เลยทีเดียววันนี้ผมจะเปิดจนกว่าเพชรจะหมดเลยนะครับ ไปโลแรก หวังว่าจะไม่เกลือ ประตูที่แล้วนี่พอผมจะได้แต่ละตัวนี่ยากมากเอาวันนี้เกลือ โอ้ย เฮ้ย เกลือ แจกลุงหรือเปล่าครับดูก่อน โอเค เกลือล้วน
奥空彩音です。
ไปเลยแล้วกัน
ただいま。
1,200เมื่อกี้มันตั๋วฟรีนะครับ โอ้ยมา โอ้ยมาแล้ว ตรงเลทเถอะน้องๆยังไม่ต้องเปิดอะไรเยอะนะครับ เอาไปเลยหัวใจ ให้โคฮารุจังผู้เดียว
怪我をされた方はいらっしゃいます。ごきげんよ
ยังอีก
う。ご主人様と一緒に。
ไม่ใช่ นี่แหละ ใช่ไหมใช่ เออ โอ้โห โคฮารุ
言っとくけど、ここに長くいるつもりはないから。
20 โลนะครับพอรู้ออกแล้ว ดวงโคตรดี เฮ้ยคนจะดวงดีครับน้องๆพิกอัพโคฮารุ
そこかな。先生の声が聞こえ。
โอ้ยผมดวงดีบ้างเถอะเกนชินรอบที่แล้วนี่แบบโอ้โหโคตรหนักอะ ในเมื่อมันจบเร็วเกินก็ต้องมาเปิดอีกตู้นึงครับกดไป20เองให้คลิป2นาทีก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ในฮารุนะมาอีกตัวนึงนี่คือแบบโคตรเจ๋งก็คือมันเก่งทั้งคู่ครับ2ตัวนี้เพื่อนผมบอกว่าโคตรเก่งทั้ง2ตัวควรจะได้ครับถ้าไม่มี มันก็ไปเลย ถ้าฮารุนะมาอีกนี่ หัวใจไปโคฮารุมาแล้ว โอเคเกลือครับ ตรงนี้เกลือ
白衣の天使が訪ねてきましたよ。
คลิปเลยละกันต่อไป มาหน่อยมาหน่อย ตรงเลทขอแค่ตรงเลทครับ ขอแค่ตรงเลท เอาหัวใจของอาจารย์ไป ขอแค่ตรงเลทโอ้ไม่มีแถมเลย <laughs> ตัวที่ 3ครับตัวที่ 3 1
説明や解説が必要なら、ゲヘナ学園給食部の
2ไป เห็นนะเอ้ยเห็นนะเอ้ย โอ้
美食研究会へようこそ。
โอ้โห
究極の味を求めて、
โอ้
共に冒険に出かけましょうか。
โอ้ ของจริงตัวละ20 โล โอ้ครับน้องๆผมลงดีมากเลยครับคลิปเนี้ย ดูอย่างดีครับโอ้โห ถือว่าร่างดวงซวยคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วเนี่ยไม่อย่างซวยเลยนะ ไอการเปิดกาชาหลุดเรท2 รอบติดนั่นแหละโอ้โห หลอนไม่หายครับรอบที่แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย Genshin Impact เกมหมาผมบอกเลยเจอเกมนี้เข้าไปนี่ครับเกมที่เรารัก แล้วเกมที่รักเราต้องเป็นอย่างนี้
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
แม่ มันต้องเป็นอย่างนี้
私がすぐに駆けつけますよ。
โอ้โหคลิปนี้เต็มอิ่มครับ ไม่ใช่คนดูนะผมเนี่ยเต็มอิ่มเลย